สวัสดีค่ะ ดิฉัน อาจารย์กฤตพร วงศ์ถาวร ผู้อำนวยการศูนย์ภาษาและวิเทศสัมพันธ์ ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ขอทำหน้าที่ชี้แจงและอธิบาย ขั้นตอนการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วยตนเอง ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป และการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ RMUTR Exit Exam สืบเนื่องจากประกาศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เรื่องการส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเองของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป ตามที่มหาวิทยาลัยจัดหาให้นั้น นักศึกษาจำเป็นต้องผ่านการทดสอบวัดระดับคะแนน เพื่อให้เป็นไปตามเงื่อนไขในการสำเร็จการศึกษา โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนการสอบ RMUTR Exit Exam และเกณฑ์ผ่านการทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 และนักศึกษาชั้นปีที่ 2 เข้าเรียนในระบบผ่านโปรแกรม English Discovery เทอมละ 1 บทเรียน นักศึกษาชั้นปีที่ 3 และนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เริ่มสอบ RMUTR Exit Exam โดยจะมีการจัดสอบเทอมละ 1 ครั้ง ในทุกเทอมของปีการศึกษานั้นๆ นักศึกษาจะมีสิทธิสอบ 3 ครั้งต่อคนค่ะ เกณฑ์การสอบ RMUTR Exit Exam กลุ่มที่ 1 มีผลการสอบ RMUTR Exit Exam หรือ TOEIC โดยจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า 550 คะแนน ได้แก่ สาขาวิชาการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ สาขาการโรงแรม สาขานวัตกรรมและท่องเที่ยวและมัคคุเทศก์ สาขานวัตกรรมการจัดประชุมและนิทรรศการ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล และสาขาอื่น ๆ ที่ใช้ภาษาอังกฤษในวิชาชีพค่ะ นักศึกษากลุ่มที่ 2 มีผลการทดสอบ RMUTR Exit Exam หรือ TOEIC โดยจะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า 400 คะแนน ได้แก่ นักศึกษาสาขาทั่วไปนอกเหนือจากกลุ่มที่ 1 ที่ได้กล่าวมาแล้ว โดยนักศึกษาจะต้องผ่านเกณฑ์การตัดสินความรู้ ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษาค่ะ นักศึกษาจะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกคือสอบผ่าน ดังต่อไปนี้ 1. รับใบรับรองเพื่อขอจบการศึกษา 2. ถ้าคะแนนอยู่ในเกณฑ์สูงตามที่กำหนดจะได้รับประกาศนียบัตรจากศูนย์ภาษาและวิเทศสัมพันธ์ และ 3. เอกสารทั้งหมดจะออกให้นักศึกษาเมื่ออยู่ชั้นปีที่ 4 เทอม 2 โดยส่งให้ตามคณะที่นักศึกษาสังกัดอยู่ค่ะ ในทางตรงกันข้าม ถ้านักศึกษานั้นสอบไม่ผ่าน ในกรณีที่นักศึกษาสอบ RMUTR Exit Exam ไม่ผ่านทั้ง 3 ครั้ง นักศึกษาสามารถลงทะเบียนเรียน RMUTR Exit Course โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ลงทะเบียนและชำระเงินค่าลงทะเบียนหลักสูตร RMUTR Exit Course ที่สาขาหรือคณะที่นักศึกษาสังกัดอยู่ 2. เข้าเรียนในโปรแกรม English Discovery 2 Level ให้ครบ 200 ชั่วโมง หรือเทียบเท่าครบ 100% ทั้ง 2 Level ค่ะ และสุดท้าย 3. เกณฑ์การผ่านจะต้องผ่านทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนที่ 1 คือ pre-test ส่วนที่ 2 คือเรียนในบทเรียน และส่วนที่ 3 คือ post-test ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาและสังคม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง และขอให้ทุกๆท่าน ทุกๆคนมีความเกื้อกูลกัน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ